เค เอส พวกกู เค เอส เคยแพ้แต่กูไม่ท้อเคยล้มแต่ไม่เคยร้องกูไม่เคยท้อกูไม่เคยยอมและพวกกูแค่
ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
เข้าไปช่วยในวงไฟก่อนนะ
ขออีกรอบพี่
ถ้าถ้ามึงถ้ายังหาคิงไม่เจอสมมติว่าปืนเขาตายแล้วอะมึงเข้าไปในวงไฟก่อนไปช่วยเพื่อนก่อน
ได้ครับได้
ก้าวหน้าก็หาดูตัวตัวชุบตัวแบบ
เราเราสีอะไรอ่ะ
ไอ้พวกควีนเขาอะ
ได้พี่ได้
ทายผลอะไรอ่ะหนอนจะได้กี่คิว ไม่ทายแพ้ชนะเหรอ แต่ว่าตัวจริงเราไม่อยู่กันเยอะนะ หนุกๆนะพี่เชนหนูแค่อยากลองเฉยๆอ่ะ แค่อยากลองแค่อยากลอง หนูเปิดเสียงเกมยังวะหนูชอบลืมเปิดแล้วมันก็จะแบบ ไม่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอ่ะ สี่ทีสี่ทีตายมันจาก damage เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่วะพี่แคท จาก damage เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่นะ
อันนี้เลือกกันหมดยัง
สี่ทีเนาะ
เดี๋ยวละ
แพ้
ไม้คนหนึ่งใคร
มัน damage เท่าไหร่อ่ะ ไม่รู้อ่ะหนูยังไม่รู้ damage เลยอ่ะ damage สี่สี่สิบปะ
โฟกทำไมเงียบจังโฟก
ครับพี่
ทำไมเงียบจัง
พร้อมครับพร้อมพร้อม
damage แบบคูณแล้วใช่ไหมห้าสองสี่ที
ขอลั่นลั่นลงโฟกในไฟอ่ะ
อ๋อยี่สิบหกใช่ปะครั้งละยี่สิบ
วันนี้เราจะมีใช้เหนือ
สอง
ผง
ตั้งแต่ไปทำงานกับพี่ว่าได้เจอลุงโจรพี่เผือกยังไม่เคยเจอเลยครับ เจอแต่พี่ตั๊ด แล้วก็พี่หาดที่เจอบ่อยๆนะก็พี่
ไม่ก็ไอ้แก๊งเนี่ยเราเราไม่ต้องเป็นหนึ่งหนึ่งเยอะนะเว้ยไม่ต้องแบบอะไรเยอะเน้นแบบนั่นไอ้เราต้องชนะไฟอ่ะถึงจะชนะพวกมัน
พี่ชายหาด ป้าหนูอะยังไม่เจอเลยอะป้าเจงบอกจะมาหาหลายรอบแล้ว
เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ วิ่งขึ้นไปแล้วจ้าจุ๊บจุบุจุบุ
พี่หลงอารมณ์ดีเชียลุงฟกสดแล้วอารมณ์ดีเหรอ
จริงอยู่ใช่จะได้กลับไปไปหาทุกวันเลย
อะไรอ่ะ
พอน้องพิมพ์กลางให้ได้นะยึดกลางให้ได้นะ
อยากฟังพี่เผือก แขนโรคจิตปะเนี่ย
ไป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 
ยึดกลางเร็วๆยึดกลางเร็ว
จิต ปะเนี่ยอยากฟังพี่เผือกด่าหนูเนี่ยอยากฟังลุงด่าหนูเนี่ย เลี้ยวอยู่ไหนเลี้ยว
ข้างล่างนะไม่ไม่ไม่ของข้างล่างนะ
เลี้ยวอยู่ไหนเลี้ยว
สวยสวยสวย
เขาเขามาข้างล่างเขามาข้างล่าง
ผมล้มผมล้มนะล้มนะ
โดนยิงซ้ำข้างล่างให้หน่อยซ้ำ
ปืนซ้าย
ปืนซ้ำข้างล่างให้หน่อย
ซ้ายซ้ายซ้ายยิงซ้ายหน่อย ยิงซ้ายหน่อยยิงซ้ายหน่อยยิงซ้ายหน่อยขวาม
เขาอยู่ข้างล่างไหมอยู่ข้างล่างไหมไม้ในรูไม้ในรูเขาโผล่มาข้างหลังสามคนเลย
ปืนกลางไฟเลย
เขาโผล่มาข้างหลังสาม
กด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 
แต่
เอ้ยเอ้ยกันหน่อย
หลักเข้าหลักเข้าหนึ่งหลักหลักซ้ายหนึ่ง ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
แค่มัวแต่คอเพื่อนโดนนั่นน่ะ
ปืนหน่อยบ้านเขาบ้านเขา
ไม่เขาโผล่มาข้างหลังเยอะจังวะ พี่อาร์ต
เอ้ยเจพีเป็นไงวะ
มาซ้ายอยู่นะซ้ายปืนอยู่ซ้ายปืนอยู่ซ้ายบ้านเรา
ยังไม่ได้เข้า
ปืนอยู่ซ้ายบ้านเราปืนอยู่ซ้ายบ้านเรา
ไม่เกิด เออเขาโผล่มา
วิลีหลังวิลีหลังเข้า
โคตรเยอะอ่ะ แล้วทีนั้นมันมันโดนล้วงเว้ย
อยู่นี่นะไม่พูดอยู่นี่นะ
เราเหมือนไม้ไม้กอล์ฟไม้กอล์ฟเมื่อกี้เป็นไอ้นี่ปะเป็น ใช่ไหมเขาใส่ท่าใส่หนอนคนเดียว
ไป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 เอาหน้าบ้านไปเอาหน้าบ้าน
คิงหน่อยคิงหน่อย
ไปเอาคิงเอาคิง
โฟกัสหลังกันด้วยดีๆนะพี่
ไอ้มาคิมาโคคิง
เล่นง่ายๆได้ไหมข้างหน้าเนี่ย
ตายปืนตาย
ใช่หนูไม่อยากออก แต่ก็ต้องออก
เพื่อนด้วยนะ ยิงให้ดูได้ปะยิงตัวตัวไหม เฮ้ยยิงยิงเพื่อนหน่อย
เล่นไม่ได้อ่ะ
ยิงตายยิงตายยิงตาย
ปืนอยู่มาขวา
คือหนูไม่อยากออกอ่ะเข้าใจไหมแต่ว่าคิงเราโดนอยู่
ชุบล่างอยู่นะชุบล่างอยู่
เลยออกเลยออกเลย
ตายตายตาย
เล่นยังไงวะเนี่ย
เขามาหลังนะเขามาหลัง
โดนขนาด
เขามาหลังเขามาหลัง
เขามาหลัง
เขามาหลังตัวนึง
อยากมีอยากมี moment แบบสับสบายสบายบ้างอะ เฮ้ยนี่เรากลืนแล้วกูจะได้สับแบบสบายสบายแล้วพี่เจ
เราอยู่ไหนกลับมา
โดนกัดกด
กลับไปเล่นบน
กูตาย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 
หนูจะได้สับแบบสบายสบายแล้ว
เล่นบนตาราง
บ้านเราซ้ายบ้านเราซ้ายบ้านเรา
พี่พี่พี่
ชุ่มนนท์เนาะชุ่มนนท์อยู่นะชุ่มนนท์อยู่นะ
เสียงดังกว่านี้หน่อยวิน
คมหน่อยคมหน่อยคมหน่อย
ปืนกูอยู่ไหนกูยังไม่เห็นเลยปืนกูตายห่าหมดแล้ว เอ้า เอ้าอะไรวะน่ะ โอ้ แชทไม่ได้เลยวะ
ไม่พูดอยู่กลางสองไม่พูดอยู่กลางสอง
ปืนกูตายห่าหมดแล้วน่ะ
ใครใครเห็นปืนตัดได้หน่อย
ช่วยพี่เล่นไล่ไปช่วยพี่เล่นไล่ปืนขวา
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ หลังบ้านหลังบ้านพี่แบ๊ก
ตายตายตาย
อาเธอร์มึงมาเอาปืนมาดิ
นี่นี่พี่แบ๊กพี่แบ๊กตัวนี้สวยทำผมดิ
กูไปละ
ปืนอยู่ขวาบ้านเราตัวนึงนะ
ปืนหนูอยู่ไหนวะน่ะ
ตาย
นี่มันซ้ำไม่ได้เลยซ้ำไม่ได้
ไหนอ่ะ
เฮ้ยยิงขวาดิปืนปืนอยู่ซ้ายเห็นป่ะปืนอยู่ซ้ายไล่ไปดิ
พี่เปียกไปเอาดิตัวชุบอ่ะพี่เปียก
หาปืนตัวเองไม่เจอปืน
ปล่อยพี่เปียกปล่อยพี่เปียกอย่าวัดสุดอย่าวัดสุดกลางอย่าวัดสุด
หมด มันดูอะไรประโยชน์มากเลยอ่ะไอ้เหี้ยมันเล่นไม่ได้จริงนะ
ไม่พูดอยู่กลางสองตัวไม่พูดอยู่กลางสองตัว
เราตายหมดแล้วอ่ะ
ต้องเข้าไฟน้อง
กลางเลยดิกลาง
ปืนปืนหนีหนีปืนหน่อย
กลางสองตัว
ไม่พูดอยู่ตรงกลางไม่พูดอยู่ตรงกลาง
ใหม่เซตไฟใหม่ได้ปะวะ
เอาไปปืนก่อนปืนก่อนพี่ปืนก่อนปืนซ้ายก่อนปืนซ้ายก่อน
ปืนปืนนี่ปืนปืน
คือปืนคือหนูเกิดมามันไม่มีปืนอยู่กับหนูแล้วมันไม่มีปืนอยู่แล้วไงมันหนูว่ามันต้องเซตไฟว่ะต้องเซตไฟ
ปล่อยดิปล่อยดิ
ไหนอ่ะ
ปล่อยพี่เปียกเลยข้างหลังปล่อยพี่เปียก
ไปไปหน้าบ้านไปหน้าบ้านตรงนี้ปล่อยเลย
พี่จะพีเวลาเวลา
ไอ้ไอ้ป๊อปเกิด
เหี้ยอะไรวะเนี่ยกูโดนลำละโดนเพื่อนบ่นชัวร์
คิงกำลังจะเด้งนะคิงกำลังจะเด้งนะเปอร์เขาจะวาร์ป
เขาวอก่อนเขาวอก่อน
รออ่ะต้องรออ่ะเซต
เฮ้ยเดี๋ยวต้องเตรียมตัวนะเว้ยเดี๋ยวต้องเตรียมตัวนะเว้ยเพราะนี่นานแล้วนะ
รอเซตไฟมันเล่นไม่ได้เลย
ดูสลีปอ่ะรอดู
สลีปไปแล้ว
นี่คุมมีดคุมปากฉลามไปดีๆพี่สิบทิศยังไปหม่งไม้พูอยู่เลย
เขามาเอาปืน
ดูไม่เราไม่ต้องไปสนนะเรา
ไม่พี่ก็ไม่ต้องสนใจ
เลิกเถียงกันดิเลิกเถียงกัน
เพื่อนเดินอยู่หน้าบ้านอ่ะสลีปออกไปแล้วปะ
ยัง
ยังยังอยู่
มึงเตรียมโถมนะ ตามแผนตามแผนตามแผนเลยตามแผน
แล้วโอ้ย
ตายตายตาย
สลีปตายเลยเหรอ
มันตีไม่ได้อ่ะ
ตาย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 
ซ้ำ
เพื่อนล้มเพื่อนล้ม
อันนี้เขาใช้หรือใครใช้วะ เฮียใครใช้วะเนี่ยรัวๆเลยอ่ะใช้ของตัวเองใช้โดนกันเองน่ะ
ขอขออุ้มคนนึง ขออุ้มคนนึงก็ตีไม่ได้
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
กูล้มอยู่หน้าบ้านขวา
ช่วยหน่อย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 
ปากหลามมีดเราเข้ามาปืนที่กลางสนามเนี่ยกลางสนาม
อยู่ไหนอยู่ไหน ขวาซ้าย
สนามอยู่กลางสนาม
เฮียเมื่อกี้เหมือนใช้กันเองปะ
ไม่ต้องชูพี่ถุง
ไม่พูอยู่ไม่พูอยู่ตรงกลาง
พี่ลีปืนอยู่ ปืนอยู่ซ้ายโดนซ้ำอยู่ โดนซ้ำอยู่
เห็นแล้วสมัยเห็นแล้ว
ตาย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 
พี่ขัดให้
โดนโดนไปอยู่ข้างบนไปอยู่ข้างบนไปอยู่ข้างบน ลงมาลงมา
ข้างบนหน่อยขึ้นไปข้างบนหน่อยเพื่อนตายเยอะเนี่ย
มาข้างบนหน่อยข้างบนเพื่อนตายเยอะเนี่ย
ตายหมดตายหมด
เดิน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 เฮ้ยบางหลาบมึงใครที่มันไม่โดนยิงมึงล้วงปืนมาดิ
ตายยังวะ
ไอ้เบนมันไม่ได้ทำอะไรอะมึงชุบเพื่อนดิ
ไม่พูดกลางนะไม่พูดกลางนะ
เลี้ยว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 มันมาเยอะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยขวาขวาขวาช่วยหน่อยขวา
ปืนบอกอยู่ซ้ายปืนอยู่ซ้ายปืนอยู่ซ้ายปืน
ปืนอยู่ซ้ายปืนอยู่ซ้ายปืนอยู่ซ้าย ปืนอยู่ซ้ายปืนอยู่ซ้าย
กันหน่อยกันหน่อย ขัดไว้หน่อย
ขัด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 ปืน
ไม่พูนะเบรกไม่พูหน่อย
ปืนเราโดนลวงเยอะปืนเราโดนลวงเยอะข้างหลังขวาบ้านเรา เฮียเขามาปืนเยอะมากเลยว่ะ มามาปืนหน่อยปืนเราโดนลวงเยอะ เดี๋ยวกูก็โดนไม่ใช่อะไร เดี๋ยวเอาตัวรอดก่อน
ลมปะ
ขอได้ไหม
กลับบ้านหน่อยปืนเราโดนเยอะ ได้ยินปะวะ
เรียกเพื่อนกลับบ้านข้างหน้าไฟอยู่
เล่นไฟเลย
ช่วยเพื่อนหน่อย
เอาเอาไฟตรงนั้น
ได้แล้วหน้าไฟเดินเลยอยู่แล้วอย่าเพิ่งเรียกกลับหน้าไฟหน้าไฟไปหน้าไฟ
มันอยู่มันอยู่มันอยู่หลังมึงมึงเคลียร์ซ้าย
คนอื่นไปเล่นกลางคนอื่นไปเล่นกลาง
แต่ปืนเราโดนนะ
ล้าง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 
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
ปืนล้มปืนล้มขวาปืนล้มขวามึงเอาไฟกลางให้ได้ดิ
ไม้ปู ไม้ปูอยู่ตรงกลาง
เฮ้ยปืนปืนเขาอยู่หลังบ้านนะปืนมาหลังบ้าน ขวาเราปืนขวาบ้านเราไอ้ซ้ายบ้านเรา ปืนซ้ายบ้านเราปืนซ้ายบ้านเราตัวหนึ่ง
เอี้ยมันจะเล่นกับปืนยังไงปืนกูโดนล้วงรัวๆเลย
เฮ้ยบอกเพื่อนดิอย่ากระจาย
ไม่เขาแล้วเขาไม่ได้ล้วงมาคนเดียวด้วยนะเขาล้วงมาเป็นสิบอะหน้าไฟมันก็ชนะอยู่แล้วดีเพราะว่าเขาอยู่หลังไฟเป็นสิบอะ นึกออกปะ หน้าไฟแม่งมีอยู่สี่ห้าคนมันก็ชนะอยู่แล้วเขาไม่อยู่ตรงกูเป็นสิบ
กูโดนล้มกูโดนล้มอยู่กลาง
ไอ้เหี้ยมันจะไม่ชนะได้ไงหน้าไฟอะ
ปืนมันยิงฟรี ข้างล่างตัวหนึ่งมัน ตายนะ
จบตาย
สายสายสาย
ที่ออกมาแล้วนะ
ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
กูโดนใครยิง
จุบซ้ำปืนดิ
ตรงไหนตรงไหนปืน
เขาชุบคิงนะพี่ตรงซ้ายอ่ะ
มันต้องยิงมันต้องยิงมันต้องยิง
ตรงกลาง
ถอยหน่อยถอยหน่อย
ไปขัดปืนก็ได้พี่ไปขัดปืนก็ได้
ปืนตายปืนตายระวังหลังเขา
อืม
ไปดูเพื่อนหน่อยปืนหน่อยปืนก็ฟรีอ่ะมึงเล่น
ส่วนไปเรื่องคู่ปืน
เข้าบอกดิเข้าบอกดิเข้าบอก
มันนัวอะไรกับเขาล่ะ
ยื้อไว้ยื้อไว้อย่าให้มันกลับไป
ไปวิ่งหาตัวล้มนุ่น
ก็เมื่อกี้กูวิ่งหาตัวล้มไงคะ
มายืนทำไมยืนไม่ทันอ่ะ
กดไปผู้หน่อย
เล่น
ผู้หน่อย
สวย
กดไปผู้หน่อยซ้ายไปผู้
สบายไป
เออ
กดไปผู้หน่อยบนเนิน
กูไปละ
ปล่อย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 
ตีนู้นไปนี่ตัวตีนู้นไป
เหี้ยโดนกลืนแป๊บนึง
เกิดคิงเกิดคิงเกิด
กูโดนกลืนกูไปแล้วไอ้ยะกลับบ้านแป๊บนึงกลับบ้านแป๊บนึงเนี่ยมันเล่นยากอะเห็นป้าไฟโดนกลืนหมดแล้ว
คิงตายปะ
มีควีนอีกตัวนึงเนี่ย
คิงตายคิงตายคิงตาย
เฮ้ยมีแต้มควีนนะมีควีนนะ
เล่นให้เดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวเล่นให้
สี
ออกมาออกมาคิงใต้ตรงไรป้าออกมาด้วย
คือมันเล่นยากมากอะปืนกูก็โดนล้วงรัว
มาบ้านเขาหน่อย มาบ้านเขาหน่อย
เข้าวอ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 ไม่ทำอะไรเข้าวอ
โอ๊ย
เข้าวอด้วยครับ
กูพยายามหลบแล้วนะ
คะแนนน้อยเดี๋ยวบ้องเล่นให้ก่อนได้ยินปะ
เฮ้ยไปเซ็ตไปเซ็ตรอดิไปเซ็ตรอ
เนี่ยนะถ้าเขาโถมมาเพราะว่าตอนนี้คิงยังไม่เกิดคิงยังไม่เกิด
ไปเซ็ตรอหน้าบ้านฮัลโหล
เดี๋ยวเดี๋ยวบ้องเล่นให้ก่อนเดี๋ยวบ้องเล่นให้ก่อนใจเย็นใจเย็นทุกคน
เผาไหมเผาไหมเผาไหม
คิงเขาเกิดแล้วคิงเขาเกิดแล้วคิงเขาเกิดแล้ว
โฟกัสหลังด้วยนะ
ข้างหลังปล่อยตัวเล่นข้างหลังปล่อยตัวเล่น
เฮ้ยมึงกดไม้ปูชัวร์ๆนี่ดิอย่าปล่อยยืนดิ
ไม่พี่ได้ยินแล้วออกไปแล้วอ่ะพี่
ปืนเรามายังตัวตัวลงเรามาหมดยัง
มัน
พี่คิวอ่ะ
มันกลืนได้ไงไง เพราะว่าหน้าไฟมันชนะอยู่แล้ว แต่ข้างหลังไฟอ่ะเขามาลวงปืนเป็นสิบเข้าใจไหม
ตัวนะ ถ้าเกิดผมเด้งออกคือผม
มันดูกลืนอยู่แล้วก็หน้าไฟเราเขาเหลือแค่กี่คน
สักคนหนึ่งอ่ะมันเล็งกูเลยมันเล็งกูเลย
หลังไฟมันเขามาหลังไฟอ่ะ
หนนไม่ต้องเล่นตัวยืนเลยไปวิ่งหาตัวนอน
มามามาเอ้ยเอ้ยวิ่งวิ่งออกไปก่อนเลยสองคน
ไม่มีตัวนอนให้กูเล่นเลย
มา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 วิ่งออกไปลุกวิ่งออกไปให้ลุกระเบิดเราลุกระเบิด
ล้มนะล้ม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 
ไปออกไป
ปืนอยู่ขวานะขวาหน้าบ้าน
ตาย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 หนึ่งอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยเพื่อน
ยืนหน้าบ้านยืนหน้าบ้าน
เบรกกันเลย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 
ดันดันมาขวาด้วยดันมาซ้ายหน่อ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 ย
ขึ้นมา
ดันมาซ้าย
ขบวนขบวนที่ขบวน
ขบวน
ขัดให้พี่ขัดให้พี่ล้ม
ล้มกลางไฟมาเอาปืนตัวนึง
ล้มอีกล้มอีกล้มอีก
ล้มอยู่ล้มอยู่ไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็นไม่เป็นไรได้แล้วได้แล้วไปข้างหน้าเลย
ปืนซ้ำไหลเลยข้างหน้าปืนซ้ำไหลเลย
ไปดันไปอย่าเล่นเยอะ
คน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 ข้างหลังหรือ
มาซ้ำหน่อยคุยมาซ้ำตรงตรงกลางหน่อย
โดนซ้ำอีกโดนซ้ำอีก
ทำเลย
ดันมาช่วยเพื่อนหน่อยดัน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 
นาทีครึ่งแล้วจะออกนะ
ได้สู้อยู่
นาทีครึ่ง
จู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 
ตามไม่ตายวะหนน
นาทีครึ่งนะ
โอ้โห บอกกูซ้ำไม่ตาย
ไปเลย
สู้เลยสู้อยู่
เชื่อใจหนน
โดนซ้
มีมีมีสายตัวนึงอ่ะ มามาขวาขวาสุด
แม่งศพตรงเนี้ย
ได้ไปเก็บคนนึง
ไปไปเสร็จแล้วมาเซตต่อมาเซตต่อเซตต่อ
เข้าวอเข้าวอดิบอกเพื่อนหน่อย
ใครไม่เข้าวอบอกเพื่อน
ใครไม่เข้าวอเข้าวอด้วยไอเซต้าไปรอสั่งไฟหน้าดิไปรอสั่งไฟหน้าเลย
แม่ง
ใครเอากรอบพี่คิวถามไม่มี ไม่ตอบถ้าไม่มี
ใครเอากรอบไหม
ใครก่อขาดปะ
ผมนั่งใส่แว่นนะ
เนี่ยถ้าสมมติแบบ
มามามึง
ให้หนู
มึงมึงโซเลยดิ
ตี ง่ายๆแบบนี้มันก็ดีดี
ยิงอยู่หน้าบ้านยังไม่เกิดไม่เกิด
ยังยังรอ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 
คือมันไม่มีคือมันโดนล้วงหมดเลยรอบๆเล็กๆอะ
ได้ได้ได้ไม่ก็ไม่ก็ไม่แอบกับเพื่อนก็ได้นะถ้าพี่
มาเซตติ้งมาเซตเอิร์ธเควกนี่เนี่ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
หลังไว้คนนึงด้วยคนบ้าต้องกลางกลางลานอ่ะ
พี่เล่นรอ
พี่ลิฟแบบหาแบบเล็งตัวล้วงไว้ก็ได้ถ้ามีตัวล้วงเดี๋ยวหันไปช่วย
เฮ้ยใครใครมีระเบิดแฟลชปะ
อีตังกวยแม่งหล่อลำกูอย่างเดียวเลยนะเว้ย
มีมีกูกูกู
เตรียมเตรียมมันออกมาเยอะรอรอจังหวะออกมาเยอะ
โฟกัสดีๆนะโฟกัสดีๆนะ
ตายไปสามอ่ะ
มันแบบโยนหรือแบบวาง
ตายหก
เฮียดูไม่เป็นด้วย
กดปลาไปเลย
มันแพ้ไฟมันโดนอยู่แล้ว
กดถือแล้วกดปลาเหมือนปลาระเบิดอ่ะ
เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ
ไปหนนไปรอข้างหน้า
เสร็จแล้วอุ้มมันออกมาด้วยนะเว้ยอุ้มมันออกมาเราได้เปรียบถ้าอุ้มมันออกมา
อยู่แน่ละอยู่แน่ละอยู่แน่ละ
อุ้มแค่เส้นแดงก็พอเดี๋ยวผมอุ้มต่อให้ถ้าผมยังอยู่นะ
ได้ครับได้ครับ
แต่พี่เลือกอุ้มเพื่อนก่อนนะพี่ถุงอุ้มเพื่อนก่อนนะถุงจังหวะพี่อุ้มเขาก่อน
แต่ตัวล้วงน่าจะโถมนะเว้ยเซต้ามึงระวังให้ดีนะเว้ย
เออเออ
เตรียมตัวนะสามสองมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มามา
ระเบิดแฟดมัดระเบิดแฟดเลย
ปืนปืนล้มอยู่ตรงเขากลางตัวตัวล้วงมาข้างหลังสี่ตัวตัวล้วงมาข้างหลัง
อ่ะเขามาข้างหลัง
ไอเซต้าเล่นหน้าคนเดียว
เออ
ไปจัดเอง
เขาล้วงหลังเยอะมากเขาล้วงหลังเยอะมาก
ได้ไปเลย ได้ไปเลยไม่ยืนอะไรอ่ะ
มาตัวลงมาตัวลงมามากูตัวลงมากู
มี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 ตัวซ้ายในรูนะ
พี่รีบเป้าไว้พี่รีบเป้าไว้พี่รีบเป้าตัวลงไว้พี่
อุ้มมันออกมาอุ้มมันออกมาอุ้มมันออกไปดู
ไอ้โบยิง
ซ้ายซ้ายบอลซ้าย
มีตัวล้วงข้างหลัง
ไอ้หนูเลย
บ้านแล้วพี่ผมหน้าบ้าน
ขวาสองตัว
ไอ้ไอ้
มาซ้าย
หนนหนเอาซ้ายสุดหนนเอาซ้ายสุดหนน
หนนหนนมาซ้ายหนนไปซ้าย
ซ้ายสุดซ้ายสุดหนนมาซ้ายสุดหนนตอมหน่อยหนน
กำลังไปกำลังไป
เอ้ยที่เหลือไม่ได้ข้างในที่เหลือไม่ได้ข้างใน
กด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 
ปืนซ้ายในรูปืนซ้ายในรู
ปืนอยู่ไหน
เล่นหน้าบ้าน
ปืนอยู่ขวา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 ไปแล้วปืนไอ้ปากปากไปแล้วปืนขวาดิ
ตายตาย
ไอ้หนนในซอกซ้ายซอกซ้ายซอกซ้าย
หนน ขวาขวาขวาหนนหนนกลางกลางล่างกลางล่าง
ปืนอยู่บ้านเรา
ถอยก่อนถอยออกก่อนถอยออกจากโซนก่อนชิงก็ตายถอยออกจากโซนก่อน
ถอยออกมาค่อยๆถอยออกมาไม่ต้องรีบถอย
มาล่างหน่อยยิงยิงล่างหน่อยยิงล่างหน่อย
ปืนอยู่ขวาบนปืนอยู่ขวาบนปืนอยู่ขวาบน
สับไปหนนสับ
อยู่ข้างบนปืนอยู่ข้างบน
ล้มไอ้ไอ้กลางสองตัวปล่อยหนนเลยไม่
ได้เดี๋ยวขอขอเองขอเอง
ไปแล้วโซน
สับสับสับ
บนไอ้หนน
ไอ้มันหน่อยทางขวาทางขวา
ข้างบน
ใจเย็นใจเย็นหนนตามอีกตัวอยู่รอรอ
ตื่นตื่นเดี๋ยวเล่นเอง
มาหนนไปตามเซต้าหนนหนนตามเสียงเซต้าไปตามเสียงเซต้าไป
ตายอยู่ไหนตายอยู่ไหน
มาเพื่อนออกมาขวาขวาบ้านออกมาหมดออกมาหมด
หลังบ้าน
ปืนนู่นนู่นสาบนู่น
บอกผิดกูสิ
ที่เหลือมึงกรุ๊ปที่เหลือมึงกรุ๊ปที่เหลือมึงมากรุ๊ป
มันในรูปืนในรูปืนในรู
ปืนอยู่ขวาปืนอยู่ขวา
ปืนในรูไม่โดนเลย
มึงไปทำไมกันหมดมึงมากรุ๊ปดิมากรุ๊ปกลางไปไม่หมด
กลางมาตรงกลางให้หมดมาตรงกลางให้หมด
เช็คเลือดดิเช็คเลือด
พี่มีใครเกิดเหลือปะคิงน่าจะเกิดแล้วนะคิงน่าจะเกิดแล้วเลี้ยวคิงน่าจะเกิดแล้ว
ไม่ขอถามขอถามก่อนปืนตายยังเซต้าตัวนั้นอ่ะ
ตายแล้ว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 
บุกเลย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 มันมีปืนกระบอกเดียวมันมีปืนกระบอกเดียว
ไอ้หนนมาปืน
ปืนไปแล้วไปเลย
หนนมาปืนขว
กำลังวิ่งไปเซต้า รอซ้ำให้ด้วย
มาทับปืนนะ
เอ้ยมันมีตัววิ่งอ้อมหลังด้วย
เฮ้ยมันลุก
ต้าต้าทำหน่อยต้า
หนนมาซ้ายหนนหนนมา
หลังข้างบน
ช่วยหน่อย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 อยู่ซ้าย
เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวา
เฮ้ยโดนล้วงเยอะนะ
วิ่งวิ่งมาขัดบ้านหน่อยวิ่งมาขัดบ้านหน่อยได้ปะ
จับปืนดิ
มันเยอะมันเยอะ
คนนึงมาจับข้างบนหน่อยคนนึง
ไอ้เหี้ยกูไป
ยิงไม้มันอ่ะยิงไม้มันอ่ะ
ข้างหลังข้างหลังเซต้าข้างหลังปากหลังข้างหลัง
ด้วยยิงปืนด้วยในบ้านปืนในบ้านอ่ะปืนในบ้าน
หนนหนนหนนมาซ้ำกลางได้ไหม
เซต้าตายเซต้าตาย
สวย
ไอ้เหี้ยเกือบโดนไหม
ถนนว่างถนนว่างเลย
ชุบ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 
เฮ้ยมึงอุ้มมันออกตา
อุ้มออกไปด้วย
เซต้าตายเซต้าตาย
ปืนโดนล้วงปืนโดนล้วงชุบปืนก่อน
ใจเย็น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 
ชุบเพื่อน
สับสับสับ
ครบหน่อยครบหน่อย
เฮ้ยกูได้กูได้ตบปืนมากูได้ตบปืนมามามาตรงนี้หน่อย
เหี้ยโคตรบาปเลย
อุ้มออกไปแล้วให้พี่ถุงอุ้มต่อ
หนนสับหนน
มีมี
ไปขวาขวาเดินมา
ซอกขวา
ปืนมาหน่อยดิเดี๋ยวกูไปล้วง
ซอกขวา
ซอกขวาซอกขวา
ซอกขวา
อ่ะ
ไอ้เพื่อนเราโดนยำอยู่ข้าง
เขามีตัวเดียวนะ
โดนล้มโดนลุกเซต้าระวัง
ซอกขวาซอกขวาซอกขวา
ไปหนีไปหนีไป
ซอกซอกซอก
ตายต้าระวังหลัง
มาเลยครับมา
พี่แบ๊กกลับมาช่วยหน่อย
ดันมาในบ้านหน่อยดันมาในบ้าน
เรือให้เป็นรถนะเรือ
ปล่อยหนอนฟันเข้าไป
กดเองกดเองตัวนั้น
เข้ามาบ้านเลยเข้ามาบ้านเลยเร็วเร็ว
ไม่ดีดี
หนนทำไม่ตายหนน
ไอ้หนนไอ้หนนซ้ำตรงกลางได้ซ้ำตรงกลาง
หนนซ้ำกลางต่อซ้ำกลางหนนมาซ้ำ
ไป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 เพื่อนด้วยไปเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
ไอ้มีดมีดฟังปืนมันอยู่ซ้าย
เอ้ย
ปืนซ้ายตรงไอ้ที่ที่วาร์ปอ่ะ
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยเอาเพื่อนออกมาชุบไหวไหว
มาช่วยซ้ายหน่อยช่วยซ้ายหน่อย
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ไม่ติดอะไปเลย
เขาเนี่ยมาช่วยหน่อยเร็ว
หนึ่งนาทีไหวไหวไหวเอา
ปืนซ้ายปืนเขาซ้ายปืนซ้ายปืนซ้าย
ปืนล้มปืนซ้ายล้ม
ปืนซ้ายล้มหนนปืนซ้ายล้มไปบ้านมันล้ม
ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยซ้ายบนซ้ายบนคิงซ้ายบนคิงหนนไปเอาซ้ายบนหนนหนนซ้ายบน
เดินขึ้นข้างบนเดินขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนเลย
หนนไปหนนขึ้นข้างบนซ้าย
ไอ้เหี้ยมีแต่ชื่อกูมีแต่ชื่อกูยันไหมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตามไปตามไปเฮ้ยมึงหลบเลยหลบเลย
จะประมาทจะประมาทจะประมาทเล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อหลังหลังเข้าหลัง
โฟกัสไฟโฟกัสไฟไว้ซ้ายซ้ายยิงไป
สวยสวย
โซนโซนกลับมา
มาบ้านเรา
กลับมาโซนกลางกลับมาโซนกลางเฮ้ยกลับบ้านเลยหมดกลับบ้านหมดเลยกลับบ้านหมด
ถอยถอย
กลับบ้านมา
เลยถอยเลยทิ้งให้หมดแล้วถอยมามา
ถอยมา
ปล่อยเพื่อนเลย
โฟกัสไฟไว้
ปล่อยเพื่อนเลย
โฟกัสไฟไว้
ปล่อยไปกูเลยไปกูเลยแค่เบี้ย
ดักเนินดักเนินดักเนิน
เฮ้ยต้องเล่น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 
คนหนึ่งซ้ายคนหนึ่ง
ไหวนะ
ต้องเล่นต้องเล่นเล่นหน้าไฟมากลับมาเล่นต้องกลับมา
หลังเข้าหลังเข้า
ชุบนะชุบนะชุบนะ
เฮ้ยกูตาย
ปืนตายปืนตายเร็วตาย
ไปไปเลย
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวชุบชุบให้
ไปเลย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 
เหี้ยไปทางไหนก็มีแต่นอนนอน
เออหยุดแทงกันได้แล้ว
นอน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 เรียกกูทุกคนเลย เรียกกูไปซ้ายอีกคนเรียกกูไปขวาเดี๋ยวเรียกกูซ้ายเดี๋ยวเรียกกูขวา
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
ครับผมครับ
โทษนะครับโทษนะครับ
ครับ
โทษนะครับ
ขอขอโทษด้วยครับ
ครับขอโทษด้วยครับ
เวอร์ลุงชุบเพื่อนโคตรเยอะอะ
มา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 รวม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 
นิดนึงตะลิบนิดนึง
กูรู้สึกเป็นสาวฮอตมาก
เครื่องร้อนกันช้า
เฮ้ยไม่รู้อ่ะเฮ้ยวันนี้รู้สึกล้วงปืนดีจังเลยเล่นดีไงไม่รู้วันเนี้ยงงเหมือนกัน
ใช้ใช้คำว่าเล่นดีเหรอวะ
เอาดีๆอะไม่ดีกูเล่นไม่ออกเนี่ย
ไม่ แรกๆก็เป๋
แรกๆไม่รู้แต่ผมล้วงปืนได้แบบห้าหกตัวเลยอะรอบเนี้ยวันเนี้ย
ไม่แต่เป๋เป๋เป๋ตอนแรกอะไม่แปลกไม่แปลกมันมันแบบสลับสลับกันทุกวัน
สลับคนหลับตำแหน่ง
สลับตำแหน่ง
หนนมันยังไปไล่ตีได้ไล่ไล่แย่งพี่คิวตีอยู่เลย ตอนแรก
ได้เลยตอนแรกเขาล้ม กูก็เลยจะวิ่งไปซ้ำแล้วเขาก็ลุกขึ้นมาพอดี
ไม่แต่ทำไมภูยืนอยู่ตรงนั้นน่ะต้องปล่อย
ไม่เป็นไร
คิวเขาตีอยู่แล้ว
ดีดีแล้วดีแล้วดีแล้วไม่เป็นไร
เล่นเฮี้ยมากเลย
ก็ไอ้นั่นละอันนี้เราต้องเบิกรถกลับเองนะ
ตอนหลังเล่นดีอยู่
ใช่ใช่ไอไอฉากที่มึงไล่เก็บหลังบ้านอ่ะ คนเดียวตรงนั้นอ่ะได้อยู่
ไปไปได้พี่ผมไม่มีรถอ่ะมีแต่จักรยานผมจะไปสภา
ไปจูไปพี่